สำหรับลุคผมสั้น
เป็นไงบ้างอะเขินจัง
อันนี้ถือว่าแบบ
เออ
เกิบ
มั่นใจกว่าเดิมแล้วใช่ไหมคะ
คือตอนนี้ผมก็ขึ้นดกดำมากแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนแบบไม่ไหวจะใส่วิกแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่า
อืม
เออเราต้องออกมาเจอเจอผู้คนแล้วล่ะอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าเอา
อืม อืมแล้วตอนนี้ติดใจแบบลุคผมสั้นไปเลยไหมพี่จะมี
ไม่ไม่อยากอยากผมยาว <laughs> แต่ก็ก็ไม่เป็นไรอะค่ะ ก็ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติ อืม
อืม
ว่าทุกวันนี้ก็ไม่ได้ใส่วิกอะไรแล้ว
อันนี้ใส่นอกจากว่าก็ยังมี ละครที่ถ่ายอยู่ก็อาจจะต้องมีนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าอีกแป๊บนึงก็จะขอเขาถอดแล้วล่ะ
เออ
ค่ะ
แต่หลายๆคนก็ชมว่าเขากลับมาสวยเหมือนเดิมแล้วตอนนี
อื้ม ก็ไม่สวยหรอกแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกก็เริ่มก็เริ่มชินแล้วล่ะค่ะ
เออ
สุขภาพล่ะคะตอนนี้แข็งแรงปกติ
แข็งแรงแข็งแรงค่ะแข็งแรง
ใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมทุกอย่าง
เหมือนเดิมทุกสิ่งอย่างค่ะ
อืมมีอะไรต้องระวังไหมคะ
ก็อย่างที่พี่พิมบอกอะค่ะ เราใช้ชีวิตเดินทางสายกลางตลอดอยู่แล้ว หมายถึงว่าเราก็พยายามจะ balance ให้มันให้มันได้ว่าอันนี้มากไปนี่น้อยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่ไม่พยายามแบบไม่ไม่เลิกอะไรหรือว่าไม่ลดอะไรเลย แต่ว่าก็อันไหนอยากกินก็กินแต่ก็ให้มันรู้ว่ามันควรหรือยังพอหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม หลังจากนี้มีจะต้องไปหาคุณหมออีกไหมคะ
หาตลอดเลยเจอคุณหมอทุกเดือนอย่างเงี้ยค่ะตรวจเลือดแล้วก็พี่พิมก็ต้องไปล้างเจ้าอุปกรณ์ที่มันอยู่ในร่างกายเรา
อืม อืม อืม
อยู่แล้วด้วยทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เอออย่างตอนนี้มันไม่ได้มีอาการอะไรเพิ่มขึ้นมาแล้วก็คือค่อยๆรักษาไปเรื่อยๆถูกไหมเออ
อย่าพูดสิกลัวนะอย่าไปพูดถึงเขาบ่อยๆ
เออ
ใช่ ก็อย่างที่บอกอะค่ะว่ามันก็ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ทุกวันนี้เหมือนแบบคุณหมอบอกว่าพิมก็เท่ากับว่ากลับมามีชีวิต ในจุดเสี่ยงเหมือนคนปกติทั่วๆไปคนอื่นมีเท่าไหร่เราก็มีเท่านั้นฉะนั้นก็อยู่ที่เราแบบดูแลตัวเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะอืม
อันนี้จนกว่าที่จะต้องเอาออกหรืออะไรยังไงไหมคะพี่พิม
เจ้าอุปกรณ์นี้เหรอก็มันก็จะอยู่กับพิมไปจนกว่าคุณหมอจะจะเห็นว่ามันสมควรแก่เวลาอย่างเงี้ยค่ะ
คืออุปกรณ์เป็นเครื่องอะไรไงคะพี่พิม
อุปกรณ์
หน้าอกข้างขวา มันเป็นพอร์ตใส่ใส่คีโมทางนี้ค่ะ ตอนที่ตอนที่พิมให้ยาพิมให้ทางนี้ค่ะ
ก็คือต้องใส่ไว้ก่อน
ใส่ไว้ก่อน
ไม่มีกำหนดว่าจะเอาออกเมื่อไหร่
บางคนก็บอกว่าห้าปีนะ บางทีก็อาจจะสองปีแล้วแต่วิจารณญาณคุณหมอค่ะ
แต่ในช่วงระยะเวลานี้เราต้องไปหาหมอทุกๆเดือนด้วย
ใช่ใช่ต้องไปหาหมอทุกเดือนค่ะ
เห็นว่าช่วงนี้หันมาออกกำลังกายแล้ว
<laughs> ออกไปวันเดียวนี่แหละ
เป็นไงบ้างคะ
เหนื่อยสิคะฮะ
อ่า
โอ้ยมีความสุขค่ะมันเหมือนแบบมันมันเหมือน ไม่รู้จะเล่าว่ายังไงดีมันเหมือนใจเรามันใจเรามันรู้สึกอยากแบ่งปันเรื่องเหล่านี้ หรือว่าช่วยอะไรเหล่านี้ได้ก็เหมือนอยากจะช่วยอย่างที่บอกว่าพอคนที่มันผ่านผ่านศึกตรงนี้มามันจะรู้ด้วยตัวเองอะค่ะว่าอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับคนอื่น
อืม
เราอยากทำเพราะว่าเรารู้สึกว่าชีวิตเรามันเกิดมาแล้วมันสร้างประโยชน์ได้ หรือว่าเรื่องราวของเรามันไปสร้างประโยชน์ตรงไหนได้อีก มันสามารถมันอยากจะทำอะอืมค่ะ
ตอนนี้ คิวเป็นวิทยากรยาวเหยียดเลยนะ
ก็ไม่ได้ยาวเหยียดแต่ก็เหมือนที่ไหนที่ไหนเขาชวนมาหรือว่าเออเรื่องราวของเรามันเป็นประโยชน์ตรงไหนได้ก็ก็ยินดีไปค่ะ
มีคนมาขอคำแนะนำเยอะไหมคะให้แนะนำอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการแบบซักถามเพราะว่าก็กังวลว่าเอ๊ะแล้วเราจะเป็นหรือเปล่าแล้วมันเกิดขึ้นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเรื่องของการการกังวลกับตัวเองเริ่มแบบเริ่มเอ๊ะเราต้องไปตรวจหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะพิมก็จะบอกเลยว่าไปตรวจเลยไม่ต้องลังเลอย่ากลัวหมอกลัวการเป็นแล้วดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม เราให้กำลังใจ
ตอนเราต้อง ตอนเราต้องเล่าเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยเราย้อนนึกถึงวันที่เรากลับไปแบบเอ้ยฉันเพิ่งเป็นอะไรอย่างเงี้ยเรามีรู้สึกน้อยๆแย่ๆบ้างไหมคะ
ไม่ค่ะเราเราเข้มแข็งแล้วหมายถึงว่าเรารู้แล้วว่าเราผ่านมันมาได้แล้วเนี่ยฉะนั้นอะไรที่มันจะเกิดขึ้นอีกหรือว่ามองย้อนกลับไปมันมันเห็นแต่ประโยชน์อะเพราะว่าวันนั้นที่พิมเองก็เหมือนเราก็เข้มแข็งกับตัวเองมาเหมือนกันฉะนั้นฉะนั้นก็อยากจะส่งต่อความเข้มแข็งให้คนอื่นเราก็ไม่จะไปเล่าให้เขาฟังแล้วร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบอ้าวตอนนั้นพี่ไม่ได้เข้มแข็งหรอกเหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออมันก็เป็นเรื่องราวดีๆมากกว่า
นี่ก็เพิ่งผ่านวันเกิดเรามาด้วยใช่ไหมพี่พิมเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็เป็นหนึ่งวันธรรมดา มากๆเลยค่ะ
อืม อืมปีนี้มีการอ่า
มีอะไรพิเศษมีอะไรพิเศษอะไรกิจกรรม
มีมีเพื่อนๆมาเซอร์ไพรส์ที่บ้านใช่แค่นั้นเองอ่ะคือเหมือนปกติไม่ได้เป็นคนจัดงานวันเกิดอยู่แล้วโดยโดยเฉพาะปีนี้ไม่มีใครรู้ใจไงอยากได้คำตอบนี้จ้ะ ไม่มีกิจกรรมพิเศษใดๆค่ะ
<laughs> เออมีซื้อของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมคะปีนี้
เต่า
ยังไม่ได้คิดเลยค่ะ
แต่เห็นว่าเราก็บอกว่าปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดเลยถึงจะเจอเรื่องร้ายๆมา
ใช่ใช่เป็นปีที่ดีที่สุดเพราะว่า ไม่อยากได้อะไรอ่ะก็แปลกดีเหมือนกันเหมือนชีวิตเราไม่ไม่อยากได้อะไรแล้วอะค่ะคือหมายถึงว่าถูกสิ่งของหรืออะไรเงี้ยนะคะเรารู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นมันมันเพิ่มเติมความสุขให้เราเพียงชั่วครั้งชั่วคราวสิ่งที่ให้กับตัวเองคือวันมะรืนนี้จะไปปฏิบัติธรรมสี่วันห้าวันอะไรประมาณนี้ค่ะก็คงคิดว่าน่าจะเป็นของขวัญให้ตัวเองในปีนี้ค่ะ
ปฏิบัติที่ไหนคะ
ไปชัยภูมิเนี่ยค่ะไปวัดป่าสุขโตค่ะเดี๋ยวเอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ
เรียกได้ว่าคือเราถ้ามีเวลาว่างเราก็จะไปปฏิบัติธรรมอะไรอย่างนี้
คือนี่ก็กลัวมากเลยเพราะว่าเป็นการนอนวัดป่าครั้งแรกแล้วก็กลัวจะอยู่ไม่รอดเหมือนกันก็จะพยายามสู้ค่ะคิดว่าคิดว่าครั้งนี้น่าจะพิสูจน์ได้หลายอย่างว่าจะรอดหรือไม่รอดอะไรเงี้ย
ทำไมถึงเลือกจะไปวัดป่าคะครั้งนี้
พี่กิ๊กไงคะ
ไปด้วยกันเหรอ
ใช่ค่ะพี่กิ๊กมายุรินเป็นโต้โผเหมือนเดิมแต่ก็ก็คิดว่าไปด้วยกันก็น่าจะมีเพื่อนแบบลองไปดูซิพิสูจน์ใจตัวเองดูอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
จะต้องใช้ชีวิตอยู่ยังไงหรือว่าตัดขาดจาก ก่อน
ตัดขาดเลยค่ะน้ำไฟถึงเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืมอืม
ขออนุญาตถามครอบครัวค่ะมีของขวัญอะไรให้พี่พิมไหมคะ
แล้วตอน
ไม่มีเลยค่ะ ทวงคุณแม่อยู่เหมือนกันนะ <laughs> แต่ก็อย่างที่บอกค่ะไม่ได้อยากได้อะไรจริงๆไม่ได้อยากได้อะไรวันนี้ทุกวันนี้รู้สึกว่าแค่แค่นี้มันก็ดีมากพอแล้วค่ะ
อย่างพี่พิมรู้สึกไม่เหงาเหรอคะไม่อยากมีคนรู้ใจเหรอคะ
เหงานะ อยากมีนะ มันไม่ใช่อยู่ดีๆอยากจะได้ปุ๊บมันได้ไงคะมันก็ต้องไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปเอาที่ไหนมา
อ่า
จริงๆจริง
มีมีคนเข้ามาคุยไหมคะ
มีเข้ามาบ้างไหมคะ
ก็ ก็มาในลักษณะเพื่อนๆนะคะ
อืม
อืม
มีใครแบบมาวินแบบมาจะออกทางจีบเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลย ไม่มีไม่มี
ตอนนี้พี่พิมยังรับพิจารณาเป็นเพื่อนอยู่ใช่ไหมคะ
เป็นแฟนก็รับแต่ว่า
แต่ว่ายังไม่มี
แต่ก็ยังไม่มีไงคะอืม
เออ
ก็ยังโสดอยู่เนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แบบเหงาเหงาไหมคะพี่
เออ
เหงาแต่ว่ามีความสุข เหงาไหมเหงาค่ะแต่ว่าก็มีความสุขกับชีวิตอย่างอื่นๆเรื่องนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิตแล้วตอนนี้ค่ะ
พี่พิมไม่ได้ปลงถึงขนาดจะไม่มีเลย
เอ้ยเอ้ยไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่อ๋อโอเค
จริงๆคนที่จะเข้ามาแล้วผ่านด่านชนะเลิศมาเลยมันต้องลักษณะยังไงคะพี่พิม
เออเนาะแบบบางคนก็บอกว่าพิมเรื่องมากแต่ว่าพิมไม่ได้เรื่องมากแต่ว่าพิมแค่ไม่อยากเสียเวลากับอะไรที่มันไม่ใช่อย่างเงี้ยค่ะก็คือพยายามก็ไม่รู้ของแบบนี้มันต้องเจออ่ะ
ไม่มีสเปค
ไม่มีสเปคเมื่อกี้ก็ฝากเมย์ไปแล้วเผื่อมีแบบนักฟุตบอลทีมอื่น
โอเค
โอเค
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ